วันสบาย แดดเบาๆ แต่เราต้องเปรี้ยง ในลุค Chic and Chill สำหรับสาวไทยปากอิ่มค่ะ เริ่มต้นด้วย All Day Sun Protection Foundation นะคะรองพื้นตัวนี้นะคะ มีกันแดดอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆ ก็ไม่ต้องกลัวแดดแล้ว ค่อยๆ เกลี่ยนะคะ ย้ำให้ทั่วใบหน้านะคะ จากนั้นใช้ติ้นแตะบริเวณพวงแก้มนะคะ เพื่อให้มีสีแดงระเรื่อเหมือนโดนแดดอ่อนๆ ใช้แป้ง two way นะคะ ปัดทั่วใบหน้าแบบบางเบา เริ่มเขียนคิ้วจากท้องคิ้ว จากนั้นค่อยๆ ไล่เส้นคิ้วตามแนวขนคิ้ว ใช้พู่กันเขียนคิ้ว ค่อยๆ ปัดเพื่อไล่สี เราก็จะได้คิ้วที่สวยคมและดูเป็นธรรมชาติค่ะ เลือกสีอายแชโดว์ที่มีความระยิบระยับหรือมี shimmer แตะจากกลางตาค่อยๆ เกลี่ยนะคะให้เป็นครึ่งวงกลม แตะบริเวณหัวตาด้านล่างด้วยอายแชโดว์สีเดียวกัน เพื่อเพิ่มความแวววาว แล้วต่อด้วยอายไลเนอร์ค่ะ อาจจะเริ่มจากหางตาก่อนนะฮะ จากนั้นลากกลับมาที่กลางตา จากนั้นปัดมาสคาร่า ดันจากโคนขนตาขึ้นมาตามเส้นขนตา ทั้งบนและล่างนะคะ ปัดแก้มด้วย Ready to Wear ให้ดูระเรื่อมีสุขภาพดีนะคะ ปัดปลายจมูกเล็กน้อยให้เหมือนโดนแดดอ่อนๆ ยามเช้า อยากให้ลิปสติกติดทนนานใช้ lip primer ลงก่อน ใช้ดินสอเขียนขอบปาก ได้รูปตามต้องการแล้วก็ใช้ลิปสติกทาทับเพียงเท่านี้ก็จะมีรูปปากสวย แม้จะเดินเล่นชิลๆแต่หน้าต้อง still chic นะจ๊ะ
Beneficial สีสันแห่งคุณค่าธรรมชาติจาก Oriental Princess.